Might be devout, be strong, and repent!
โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้อยู่กันในเกม A3 Still Life อีกเช่นเคยนะ คอนเทนต์ในวันนี้ครับนั่นก็คือวิธีการจัดสกิลนะครับในอาชีพ BERSERKER นั่นเองครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด สาม สายเหมือนเดิมนะอ่าเป็นสายตีบอสนะครับ PVE และก็ PVP นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ติดอยู่ที่บอสนกเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดสกิลให้ผ่านบอสนกด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการเติมเกม A3 Still Alive ทางเรามีร้านพี่จอนชาวไร่ให้บริการ รับเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม A3 Still Alive เมียโฟ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่นไนท์ สอง และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย บริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถติดต่อได้ สาม ช่องทางที่เพจ Line เบอร์โทร ที่ลิงก์ใต้ไลฟ์หรือว่าใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณ Facebook คุณจิรารุวัฒน์นะครับ เพชรทอง ที่ได้นำตัว BERSERKER ตัวนี้นะครับ มารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วก็เป็นแนวทางในการจัดสกิลให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ สายตีบอสนะครับ สกิลแรกที่ผมเลือกนะคือคำสาปอมตะนะครับ สกิลนี้เนี่ยจะทำให้ เอช พี เราเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ต้านทาน ซี ซี ด้วยนะครับ เหตุผลที่ไม่เลือก buff อันหนึ่งมาเพราะว่า buff อีกตัวหนึ่งมันจะทำให้พลังป้องกันเราลดลงนะครับ ยิ่งโดนบอสตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ ก็เลยเลือกเป็นคำสาปอมตะดีกว่านะครับ สกิลต่อไปนะครับ ผมเลือกฟาดสังหารนะครับ สกิลนี้เนี่ยจะเพิ่มเจาะทุกกายภาพนะครับ ก็ทำให้มันตีแรงขึ้นนั่นแหละนะครับ แล้วนี้มันจะติดถึง สิบห้า วิด้วยนะครับ สกิลต่อไปนะครับ บุกปะทะนะครับ สกิลนี้ครับก็จะเพิ่มความสำเร็จ critical ให้กับเราด้วยนะครับ ก็คือยิ่งตีแรงเข้าอีกแล้วแหละอ่ะพูดง่ายๆนะครับ ต่อจากสกิลเมื่อกี้เลยนะครับ สกิลต่อไปนะครับ ที่ผมเลือกก็คือกวาดล้างสยองนะครับ สกิลนี้ damage มันแรงมาก แล้วก็มันสามารถใช้จุกบอสได้ด้วยนะครับ ซึ่งสกิลนี้ก็จะเป็น loop แรกสี่สกิลนี้คือจะแรงมากนะครับอาจจะแรงมาก แล้วก็อึดด้วยนะครับ ส่วนสกิลที่ห้านะครับ ผมเลือกเป็นน็อกดาวน์นะครับ สกิลนี้มันแอนิเมชันไวนะครับ เอามาทำ damage นะครับ แล้วก็ทำ combo ต่อเนื่องนั่นเองอ่ะสกิลต่อไปนะครับ ผมเลือกเป็นป่นขยี้กระดูกนะครับ สกิลนี้เนี่ยแอนิเมชันไวนะครับ แล้วก็ nerf พลังโจมตีลดลงด้วยนะครับทำให้เรายืนบอสได้นานขึ้นนั่นแหละ สกิลต่อไปนะครับคำรามข้าง สกิลนี้ก็เอามาทำ damage ครับแรงมากนะครับ แล้วก็แอนิเมชันไวด้วยนะครับอ่ะสกิลสุดท้ายนะครับ ผมเลือกเป็นพัดกระหน่ำนะครับ เพราะว่าสกิลเนี้ยมันโจมตีไวแอนิเมชันไวนะครับ แล้วก็ได้ buff แม่นยำกายภาพด้วย แถมสำคัญเลย cooldown สิบวินะครับ เอามาทดแทนไอ้สกิลเมื่อกี้ที่ cooldown สามสิบวินะครับ ก็ประมาณนี้นะอ่ะต่อไปนะครับผู้ชมไปที่การจัดงานใช้งานสกิลนะครับอันนี้ผมจะเซตไว้แบบนี้นะลำดับการใช้สกิลนะครับ แบบนี้เลย แล้วตรงนี้ก็เปิดอัตโนมัติไว้นะครับ ส่วนบนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากสลับสล็อตบ่อยๆนะครับ อยากให้เป็นแบบสกิลเรียงกันแปดแถวก็ปรับแบบนี้นะครับตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าสกิล loop นี้เนี่ยจะผ่านบอสได้หรือเปล่านะครับ ไป
Don't fear the enemy!
Might be devout, be strong, and repent! Be devout, be strong, and repent! Be devout, be strong, and repent!
ต่อไปนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเซต พี วี อี นะครับเอาไว้ฟาร์มมอนนะสำหรับเซต พี วี อี นะครับ skill แรกที่ผมเลือกนะครับนั่นคือสามตะเนาะก็คือเอาประหยัดเลือดอะเน้นอึดไว้ก่อนนะครับเน้นเลือดเยอะแล้วก็กัน ซี ซี ไว้ก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดเราอีก skill หนึ่งมาเนี่ย มันจะลดพลังป้องกันเรานะครับทำให้เปลืองยานะอันนั้นผมมองว่าเหมาะกับสาย พี วี พี มากกว่านะครับอันนี้ก็เลยเลือกบัคคำสาปมานะ ต่อไปนะครับ skill ดูดซับความบ้าคลั่ง skill นี้ก็เป็นการดึงดูดมอนเข้ามานั่นแหละนะครับรวบเข้ามานะครับเป็นกลุ่มๆนะ skill ต่อไปที่ผมเลือกนะครับกวาดเรียดครับ skill นี้จะเป็นการหมุนรอบตัวนั่นแหละนะครับเหมือน Juggernaut นั่นแหละนะทำ damage รอบๆเป็น เอ โอ อี นะครับส่วน skill ต่อไปที่ผมเลือกนะครับก็เป็นคำรามข้างนะครับอ่าก็เป็นกระทืบนั่นแหละนะเป็น เอ โอ อี เหมือนกัน อ่าพอจบ loop skill สี่ skill แรกเนี้ยผมก็จะใช้พุ่งทะยานต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกระโดดเข้าหามอนนะครับ แล้วก็เป็น เอ โอ อี นิดนึงนะครับ จริงๆ BERSERKER skill เอ โอ อี มันไม่ค่อยมีนะครับอ่ามันเป็นวงแคบๆสั้นๆนะครับ แต่ผมเลือกท่านี้มาเพราะว่ามันเพิ่ม damage critical ของเราเองนะครับ เพราะว่า loop ที่ สอง มันจะได้แรงขึ้นนะ skill ต่อไปนะครับฟาดสังหารนะครับ skill นี้ก็จะเป็นเพิ่มเจาะทุกกายภาพเหมือนเดิมนะ คือ loop ที่ สอง คือจะเอาแรงนะ ปิดจบไวนะครับ skill ต่อไปนะครับทลายปัตตภีแล้ว skill นี้ก็มี damage ที่แรงครับ และอย่างหนึ่งเราได้แบบ buff จากสอง skill เมื่อกี้มานะ อันนี้ก็จะแรงขึ้นอีกนะครับ ส่วน skill สุดท้ายนะครับ ผมเลือกน็อกดาวน์เพราะว่ามันเป็น เอ โอ อี สั้นๆเนาะก็เอามาปิดจบตอนท้ายนั่นเองนะครับสำหรับเซต PVE นะครับก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองใช้กับ monster ดูนะครับว่ามันได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะไปเดี๋ยวผมจะฟาร์มตรงกลุ่มนี้เลยนะครับ ที่มันมีนกเยอะๆนะ ส่วนการตั้งค่า skill ก็เหมือนกันนะครับ ผมตั้งเป็นเรียงลำดับนะครับเดี๋ยวลอง auto เลยนะ
Time for judgment.
ต่อไปเป็นเซตสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเซต PVP นะครับ สู้กับคนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ที่ผมจัดไว้เลย ไปคุณผู้ชมครับสำหรับสาย PVP นะครับ อ่า buff ที่เราจะเลือกใช้เนี่ยก็คือแค้นฝังลึก เพราะว่าท่านี้มัน buff โจมตีกายภาพของตัวเองเนี่ยแรงมากๆนะครับ แต่จะแลกไปด้วยที่พลังป้องกันลดลง โดยรวมแล้วเนี่ย Berserker เนี่ยจะน่ากลัวตรงนี้ PVP ครับ buff เนี่ย มันจะมีกรณีที่แบบเจอกับแอดอย่างเงี้ย แอดแบบจะชอบรอให้ buff นี้แล้วหมดก่อนนะครับ หรือพวกที่โจมตีใกล้เหมือนกับเราอ่ะอาจจะจะชอบรอให้ buff แล้วหมดก่อนนะครับ แต่เงี้ยถ้าเกิดเราใช้ buff ได้แล้วตีได้นี่คือแรงมากๆครับสำหรับอ่า Berserker นะครับ อันนี้แนะนำเลยว่าเปิด skill เนี้ยเราต้องตีให้โดนนะฮะ skill แรกที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือฟาดสังหารนั่นแหละนะเพิ่มเจาะทะลุกายภาพ สิบห้า วินะครับ skill ต่อไปนะครับพุ่งทะยานนะครับ อันนี้จะเพิ่ม damage critical นะครับก็รีด damage เหมือนเดิมนะครับท่าที่สี่ครับใช้เป็นกวาดล้างสยองนะครับท่านี้ก็คือมันไกลด้วยแล้วก็มันตามศัตรูได้นะครับ และแถมแรงด้วย ยิ่งเรา buff จาก สาม skill แรกมา skill นี้จะโคตรแรงนะครับ ต่อไป skill ที่ ห้า นะครับ สังหารอำมหิตนะครับ skill นี้นะครับก็ออกออกแนวบ้าคลั่งนะตวัดไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เมื่อโจมตีเข้าเป้าเนี่ย การป้องกัน critical กายภาพของศัตรูเนี่ยจะลดลงนะครับ skill ต่อไปนะครับอ่าผมก็ยังคงเลือกเป็นคำรามคลั่งนะ เพราะว่า skill นี้แอนิเมชันไวถึงมันจะไม่ค่อยกว้างก็เถอะนะครับ แต่ว่ามันมีการ ซี ซี ไงอ่าต้องเอาการ ซี ซี มาใช้ด้วยครับ แล้วท่านี้ก็แรงนะ ส่วนท่าต่อไปครับผมเลือกเป็นกวาดเรียบครับท่าที่หมุนๆเหมือน Juggernaut แต่ท่านี้ก็กัน ซี ซี เหมือนกันนะครับ damage ก็โอเคเลยหลักๆแล้วเนี่ย Berserker เนี่ยท่าการ ซี ซี มันค่อนข้างน้อยครับ ถ้าเกิดเราไม่มีการ ซี ซี เนี่ยจะสู้อาชีพอื่นไม่ค่อยได้ครับ ฉะนั้นต้องมีการ ซี ซี ในตัวด้วยนะ skill สุดท้ายที่ผมเลือกมาคือจู่โจมต้องสาปครับ skill นี้ก็เน้นเป็นต่อ combo นั่นแหละ แล้วก็ cooldown ไว แล้วก็มี damage พอสมควรนะครับ ยิ่งเป็น อันนี้คือ skill เนี้ยเขาติดเป็น regen ด้วยไงผมก็เลยเอามาใช้เพราะว่ามัน มันเพิ่มโจมตีอีกหนึ่งครั้งด้วยครับอ่าอันนี้ก็เอามาต่อ combo นั่นแหละนะครับมีอะไรมาก คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ BERSERKER นะครับในสาย PVP นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่ผม PVP มาทุกอาชีพเนี้ยอันนี้ไม่ได้แบบสู้กันจริงจังนะคือเป็นการจัด skill ให้ดูคร่าวๆว่าเออมันใช้ประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ skill play แต่ละคนนะเออนี่ย้ำไว้ก่อนว่า skill play แต่ละคนไม่เหมือนกันครับอันนี้คือเป็นแนวทางแนวทางนะส่วนไปเจอจริงๆเนี้ยอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้เพราะว่าบางคนก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่า skill ที่ผมจับเนี่ย มันก็น่าจะเป็น loop ที่ดีที่สุดแล้วที่คิดว่าสำหรับที่ผมจัดไว้นะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับอ่ะสำหรับนี้ ไปก่อนนะครับจุ๊บจ้า